ร้อยแล้วจ้านะคะ
กินข้าวสามัคคีเลย
เลือดแปลงเป็ดลาบเป็ดของเรานะคะ
ใช่แล้ว
ลาบอันนั้นพอ
อันนี้ก็ เป็นผักแก้มเด้อ
ก็ได้
อันนี้ลาบนะคะทุกคนลาบซุกจ้า
ไล่ออกจังเลยผัดอันนั้นอันนี้
อันนี้เป็นผักแก้มของเรานะคะ จวดกันมากินด้วยกันจ้า
ดีค่ะ
พร้อมกันนะ
ขอไป
สวัสดีค่ะสวัสดี
ค่ะสวัสดีคร
สวัสดี
ค่ะ
สวัสั
ค่ะ
บ
ดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้
ะและสบาย
สวัสดีค่ะ
า ทุกคนมากิน
มากินข้าวกินน้ำนำกันเด้อเนี่ย
ลาบเป็ดรวมกันอีกแล้วทุกคนมามามา
เก่าจ้า
เลือดแปลงคือเก่าเนี่ยเลือดแปลงคือเก่าเนี่ย
เลือดเป็ดคือเก่าค่ะทุกคนมากินรวมกันเด้อ
โอ้
พี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคน
แม่นจ้ะ
มากินข้าวเลยกันเด้อม่วนๆแซ่บๆพี่
เย็นมาละ
กับสาวบอกกุ้งเนาะค่ะเนาะ
น้องทางอังกฤษด้วยนะคะ
เย็นเลยนะ
Hello my friend thank you everyone thank you thank you so much ขอบคุณมากๆกินข้าวค่ะ
ฮัลโหล เจ ตี้
มาเด้อค่ะเด้อป้าแก้วพี่เอแล้วก็ป้าวงพี่ตะวันเนาะค่ะเนาะแล้วก็
มาเด้อลูกสาวมากินข้าวค่ะ
พี่แพรวาและทุกคนเนาะค่ะเนาะมาเด้อมากินข้าวน้ำกันเด้อจ้าเด้อน้ำสาวเปิ้ลเนาะค่ะพี่น้องจ้ามากินน้ำกันกับ
ถึงบ่
สาวบอกกุ้งเนาะค่ะเนาะ
บ่กุ้งม้วนซื่นอีก
ม่วนซื่นอีกคือเก่าจ้ะพี่น้อง
มาเด้อพี่แก้วเด้อมากินลาบเป็ดมวนซืนน้ำกัน
โอ้มื้อ
เด้อ
คือเก่า
นี้เป็น
เลือดแปลง
แล้วก็น้อง
คักเนาะ กล้ามมื้อนี้
เอ
มา
มากินน้ำแม่น้องกุ้งยายตาแล้วก็ สาวเปิ้ล <laughs> คือเก่าจ้าสามสาวคือเก่า
สาวเปิ้ลท่าแขก จ้า
สาวบอกกุ้งม้วนซื่นคือเก่ากินข้าวสามัคคี
เออ
มาจัดจัดเลย
บัดสุขุทุกคน เอิญบัดสุขุทุกคนเด้อจ้าเด้อ
กินดิบ กินดิบ
กินไหมลูก
เลือกมั้ยนะ
อืม
ไปข้างๆพ่อ
เอาถ้วยมาก็ได้ปะ
ใช่อยู่บ่ครับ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 
นั่งข้างพ่อก็ได้
น้องจะมาที่นี่
มา
เห็นไหม
อืม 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 นี่ละครอบครัวใหญ่
ก็กลัวใหญ่แบบนี้เลยอบอุ่นดีเลย
ได้
อืม
ไหนให้แม่ ลงมือก่อนพี่น้อง
หัวเขายาวจ้า
อืมเลือดแปลงแซ่บแซ่บแซ่บ
เรื่องมะพร้าวโดน
ยัง กินพัก
ลูกโดด อันนี้ก็จะเป็น ยอดมะกอกพี่น้องใบมะกอก
ว่าสีมือสร้างอัน นี่บ่ตกเว้ย
อืม
กุกลังนี่บ่มีตกเว้ยเฮ็ดยามใดแซ่บยามนั้น ประจำบ่อกุ้งค่ะทุกคน ทำเลือดแป้งหรือว่าลาบเป็ดอะไรเนี่ยโห
นี่เด้อเซฟอัน
เซฟนะคะทุกคนเซฟ <laughs> ดูหน้านั่น
แผนกอยู่ครัว
มันเป็นเซฟนะ
หน้าตาก็หล่อทำกับข้าวก็เก่งนะคะทุกคน ไผได้เป็นแฟนรับรองอย่างเนี้ย
เอานั่งอยู่นี่ด้วยซะนั่งอยู่นี่ด้วยซะเนาะพี่น้อง
ว่าไป โอ้ย ไผไม่ได้เป็นแฟนโชคดีก็ว่า ใช่ไหม
สวัสดี
ถ้าไปชูบ่
อ้าวพอลุงเนาะ
เราบอกมา
บอกละบ่
ชวนแล้ว ไปโลดไปโลดว่าสั่น
เดี๋ยวให้คนมากินน้ำกับย่างเนาะ มาจากพี่น้องบ้านเนี่ย
แซ่บแซ่บ
อยู่ไหนเลย
แซ่บเด้อ
เมื่อไหร่บ่
เอาบ่
แก้วบ่
เอา
เอาเนาะ แต่บุญบอกแล้วเอา
เจ้าเดือดจ้ะ
เว้ย กินข้าวแล้วก็จะมี คลิปต่อไปพี่น้องรับชมได้เด้อพี่น้องจ้า
มองไม่เห็นโลโก้ไปแล้ว
ยังบ่บอกตอนนี้ดอก
โลโก้เหรอ
สบายสบายวะ
สะพาย กินข้าวแล้วก็จะมีคลิปต่อไปพี่น้องต่อคลิปนี้นะจ๊ะเนาะ
ตามเซ็กดูบ่ ตะกี้อ่ะ
เย็นเลยเขานะ
ลูกสาวของเฮานี่โอ้แต่สิได้บุญเยอะๆเนาะ ได้กินอิ่มได้หลายโอ้ย
สองอันเหมือนนอกแก้วนะ
ได้ ความสุข
สองอันมันยานแบบนั้นนี่เราตั้งอยู่ข้างหลังเจ้าเดในโต๊ะค่ะ
มา เอาตัวนั้นมาตัวยางมา บ่ยังละ
อ่ะยก
อะไรก็ได้
เปลี่ยน
บ่เขาจะเอาตัวยาง
ได้บ่ได้
เอาคิดว่ายก
เอาก็ได้เอาเสื้อ เครื่อง
มันเสื่องอะไรอ่ะ
เอาเรื่องแล้วกินน้ำกับข้าว
กินน้ำเนาะ
ไม่ให้เห็นแต่อันนี้ก็พอ
อืม
โลโก้อีกที
เป็นเบียกเหนื่อยๆทั้งวันมากินข้าวสามัคคีพี่น้องเอ้ยมันราคาแท้ๆครอบครัวใหญ่นะนึงครอบครัวบ่อกุ้ง
เอาห้อน อันครอบครัวใหญ่ดิ
ช่วงนั้นเดือดแปลงอย่างติดๆเลยกินดิบนู่น 3 เดือนเดือนอาทิตย์นี้อ่ะ
นานๆทีนะ
บ่3 เดือนอาทิตย์นี้นะไม่ได้นะ เจอซอยจูปีเดี๋ยวไปโจ้จุกเลย
ยอดกระถินบ้านเฮาพี่น้อง ยอดอวบ
ใส่มันจะแปลงไงแล้วพอดีเลย
อวบยังไง
อืม
แง่แต่น้อยบ่ได้ยินเสียงยายน้อยเลยจ้ะพี่น้อง
กิน
แซ่บแซ่บแซ่บ
กินเลือดแปลงกับกินกัดมังเอือดใส่สุดยอดเลยนะ
ไอ้หมดเอือด
อืม
น้อยค่อยงงจังอะเอือด
มังเอือดนะ
อืม
ภาษาเหนือ
หน้าเฮ็ดอันนั่นกินเนาะก้อยป่าเนาะ
อืม
อืมก้อยป่า
ปลา
ไป อันนี้อ่ะ พานอนลงมานี่
มันให้มาเข้ากล้องนะ
ไปนอนลง
แซ่บพี่ กะปิ
สดน้ำมันร้อนพี่น้องจ้ะ
อืมครับ น้ำร้อนเข้าก็ร้อน
เป็นอย่างเลยเนาะ
ปวดแขว เกี่ยว ปวดฟัน
เจ็บแขว
ปวดฟันเลย งองออยู่เนาะ
บอกเปิดพัดลมเนาะทางเจ้านุ่งเปิดใส่ทางหลังไอ้บุญเนี่ยเออ
เออ
อย่าไปสู้มันเด้อ พัดลมไม่ได้ใส่หน้า
เดี๋ยวก็ตกใจนะ
ได้ของห้อง เฮ็ดเลือดแปลงเป็ดแล้วว่าเฮ็ดเป็ดนี่พี่น้องต้องใช้เวลาชั่วโมงหนึงพุ่นแหละพี่น้อง2 ชั่วโมงครึ่ง ตั้งแต่4 โมง ตอนนี้ก็6 โมง เกือบ2 ชั่วโมง
กินน้ำไม่ผักเนาะ
ยังได้คักน้ำมันบ่
บ่เบื่อ กินแต่ละแปลงกันแท้อื่นกับบ่กินมันเลยเน้นแต่ละแปลง บ่เบื่อ พี่น้องเห็นอยู่ว่าป้าต้อง ดิบดูส่งเนาะ
บำรุง ช่วงนี้บำรุง
มันรุ่งเลือดว่ะ
ธรรมดาเนาะถ้าทำงานเหนื่อยๆมากินนะบำรุง
มีแฮงยาวยาวว่าติ
บ้านหลังนี้ก็เลยแปลงหาเราเลยแปลง
เอาโต๊ะมาลูก
แต่เมื่อนี้มีถั่วแล้วมื้อนี้
อันนี้แหละ
ตัวสำนี้นี่สองคนเบิดเนาะ
บักนาว
ตัวใหญ่สำหรับ400 บาทนะ บ่เบิดได้นะมันหลายโพด
วันนี้มากินข้าวอยู่บ้านสาวเปิ้ลกับเบาลัง แล้วอีก2-3 มื้อคุณนะไปกินข้าวอยู่บ้าน
บ้านง่าย
บ้านย่าตา
ย่าตากับ ปู่แดม
จ้า
นี่นะชีวิตบ่อกุ้ง กินข้าว
วันนี้
อบอุ่นดีได้
อบอุ่นดีนะมาแต่ทำงานนะ กินบ้านนั้นบ้านนี้
เลยตักให้ ไปเอาจานมาปะ ไปเอาจานมาปะ
ไม่เอาอันนี้ใส่อันนี้ก็ได้ ใส่หน้า ทางนี้ขายออกพี่น้องน้ำ
สุดอย่างเดียวฮ้อนมีแฮง
บ่เค็มบ่ เกลือโลวักเลย บอกเกลือลงโลวุบ
อ้าว ใส่เกลืออีกบ่เนาะ
ได้
ใช่แล้วนะแต่ต้มน้ำก่อนนะ
แล้ว ซิมอะไรโอ้โลนึงเค็มแท้
ไปหมดทุกอย่างนะ อันนี้ก็เลือดแปลง เลือดแปลงเป็ด อันนี้ก็ต้มเป็ด ลาบเป็ด
ดับทุก
ลาบเป็ด
ดับ
ทุกเบิดเนาะมีแต่ของดิบกับมีแต่เลือดแปลงเนาะ
ยังบ่มีแต่เป็ดตัวเดียว
ผมก็บ่เคยกินข้าวจ้านนั่นน่ะ แต่ว่ามันดิบมันสุกกว่าซอยจุได้
เบิ่งมัน
ซอยจุมันเนื้อดิบเลยแหละนี่มันเนื้อมันสุกแล้ว เอาขัวสุกแล้ว มาดิบแต่เลือดซื่อๆมันซอยจุนี่โอ้โหเนื้อก็ดิบนะ
ลูกี้
นี่กินง่ายกว่าซอยจุเลย
สำหรับคลิปนี้ก็ลาลูกลาหลานเด้อทุกคนทุกคน
คนบอกเคยกินคือกัน
FC ทุกท่านขอให้เจริญรุ่งเรืองลูกสาวนะคะ
อืม เจริญรุ่งเรือง
ร่ำรวยตลอดปีตลอดไปค่ะมากินลาบเป็ดลาบเป็ดนะคะเนาะเจอกันไหมภาคด้วยเด้อกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะแชร์ได้แชร์เข้ามาแชร์ขอบคุณมากจ้า
เจอกันใหม่ภาคใหม่
บ๊ายบาย
สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะพี่น้องมากินข้าวบ้านสาวเปิ้ลเนาะค่ะเนาะข้าวหน้ากินบ้านญาตาจ้ะพี่น้อง
กินแล้ว
จ้า
จ้ะคลิปนี้ลาไปก่อนจ้ะบ๊ายบาย
อืม อืม
ต่อกันคลิปนี้จ้ะพี่น้องอย่าลืม
ยายน้อยบลา
รับชมด้วยจ้ะเด้อบ๊ายบายจ้า
ลาไปเด้อพี่น้อง
ลาสินะ
ยังไงเขาก็คิดได้ดอก เดี๋ยวหลังจากกลับก็มี